ในหัวข้อก่อนหน้านี้เรามีพูดถึงจำนวนสมาชิกของเซตนะครับ แล้วเราก็มีพูดถึงการดำเนินการของเซต การเอาเซตมา intersect กัน union กันในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงจำนวนสมาชิกของเซตที่มาจากการ intersect กัน union กันนะครับ อย่างเช่น ผมอยากจะหาจำนวนสมาชิกของเซต A union กับเซต B ผมมีเซต A กับ B มา union กัน ผมจะรู้ได้ยังไงว่าเซต A กับ B union กันตรงนี้มันมีสมาชิกกี่ตัว ตรงนี้ผมบอกไว้เลยนะ ถ้าใครอยากจะท่องจำเป็นสูตรก็ท่องจำเป็นสูตรไว้ได้เลยนะครับจำนวนสมาชิกของ A union B เนี่ยมันจะมาจากจำนวนสมาชิกของ A บวกจำนวนสมาชิกของ B แล้วก็ลบด้วยจำนวนสมาชิกของ A intersect B หรือบางคนอาจจะจำเป็นแบบนี้ไปก็ได้นะครับจำนวนสมาชิกของ intersect บวกด้วยจำนวนสมาชิกของ union มันจะเท่ากับจำนวนสมาชิกของ2เซตบวกกัน ก็2อันนี้เป็นสูตรเดียวกันนะครับ ผมแค่ย้ายข้างอันนี้ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งแค่นั้นเอง ทีนี้เดี๋ยวผมพูดถึงที่มาของสูตรนี้ให้ฟังนิดหนึ่งด้วยละกันนะครับว่ามันเป็นมายังไง ก็คือเรามีพูดถึงแผนภาพเวนถูกปะ ข้อดีอย่างหนึ่งของแผนภาพเวนเนี่ยนะครับ ก็คือผมสามารถมองจำนวนสมาชิกของเซตเนี่ยเป็นพื้นที่ของรูปของผมได้ด้วย อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเซต A ของผมเนี่ยมีสมาชิก 4 ตัวนะผมก็มองคร่าวๆได้ว่าไอ้วงกลม A ตรงเนี้ย มันมีพื้นที่ 4 หน่วยไปด้วย ผมสามารถมองพื้นที่ของเซตในรูปในแผนภาพเวนเนี่ยให้มันเป็นจำนวนสมาชิกของเซตได้ ทีนี้ ตรงนี้ถ้าผมอยากจะหาจำนวนสมาชิกนะของเซต A union B ก็แปลว่ามันเหมือนกับว่าผมอยากจะรู้ว่าไอ้อาณาบริเวณของ A union B พื้นที่ทั้งหมดตรงเนี้ยมันเท่ากับเท่าไหร่ ผมอยากจะรู้ว่าพื้นที่รูปตรงนี้ พื้นที่ของ A union B ตรงเนี้ยมันมีพื้นที่เท่าไหร่ ผมอยากจะหาพื้นที่สีม่วงตรงนี้ ผมอยากจะหาพื้นที่สีม่วงเราหายังไงดี ผมก็เอาพื้นที่ของวงกลม A กับพื้นที่ของวงกลม B อันนี้มาบวกกันดู ลองดูนะ เท่ากับพื้นที่ของวงกลม A วงกลม A อันนี้นะชเวฟ บวกด้วยพื้นที่ของวงกลม B ชเวฟ แต่ทีนี้ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยถ้าผมเอาพื้นที่ของวงกลม A กับพื้นที่ของวงกลม B เอามาบวกกันเฉยๆเนี่ยมันจะใหญ่กว่าไอ้พื้นที่สีม่วงที่ผมอยากได้นิดหนึ่งวงกลม A กับวงกลม B นี่นะถ้าผมเอามาซ้อนทับกันอ่ะมันจะมีพื้นที่ส่วนที่ซ้อนทับกันอยู่นิดหนึ่งไอ้พื้นที่ส่วนที่ซ้อนทับกันนั่นแหละจะเป็นพื้นที่ส่วนที่เกินไปถ้าผมเอาสองวงเนี้ยมาบวกกันมันจะไม่เท่ากับอันสีม่วงตรงนี้มันจะมีส่วนที่เกินมาอยู่ส่วนที่เกินมา มันจะเป็นส่วนสีม่วงมันจะเป็นส่วนสีเขียวตรงนี้พอดี มันคือส่วนที่ A กับ B เนี่ยซ้อนทับกันอยู่มันคือ A intersect B พอดี ผมจะได้ว่าผมต้องเอาสีเขียวตรงนี้เอามาลบออกนะครับเพราะผมมันทับกันอยู่มันเกินไป โอเคดังนั้นถ้าผมอยากจะได้พื้นที่สีม่วงตรงนี้นะผมก็เอาพื้นที่วงกลม2วงมาบวกกันแล้วก็ลบด้วยพื้นที่ส่วนที่ซ้อนทับกันเป็นสีเขียวเนาะอันนี้ก็เลยเป็นที่มาของสูตรข้างบนตรงนี้นะครับจำนวนสมาชิกของ A union B จะเท่ากับจำนวนสมาชิกของ A บวกจำนวนสมาชิกของ A ไอ้บวกจำนวนสมาชิกของ B แล้วก็ลบด้วยจำนวนสมาชิกของ A intersect B ก็ตรงนี้เป็นที่มาของสูตรตรงนี้นะครับทีนี้ เดี๋ยวผมพูดที่มาอีกแบบหนึ่งให้ฟังด้วยละกันนะครับเดี๋ยวอันนี้มีหลายที่มานิดนึงก็ที่จริงมันก็ที่มาเดียวกันแหละแต่พูดไว้หลายๆแบบแล้วกันนะครับก็คือถ้าผมมองอย่างนี้นะผมมองว่าไอ้พื้นที่ผมมองเป็นซิกๆผมมองพระจันทร์เสี้ยวอันนี้อันหนึ่งผมมองไอ้ใบไม้สีเขียวนี้อันหนึ่งแล้วก็ผมมองพระจันทร์เสี้ยวตรงนี้อีกอันหนึ่ง ผมมองว่าพระจันทร์เสี้ยวตรงนี้พื้นที่มันเป็น x ไอ้ใบไม้ตรงกลางอันนี้พื้นที่มันเป็น y แล้วก็ไอ้พระจันทร์เสี้ยวฝั่งนี้พื้นที่มันเป็น z ผมจะได้ว่าอาณาบริเวณสีม่วงมันก็จะมีทั้ง x ทั้ง y ทั้ง z ถูกปะพื้นที่สีม่วงตรงนี้มันก็จะเท่ากับ x บวก y บวก z วงกลมสีแดงวงกลมสีแดงมันจะกิน x กับ y อยู่ใช่ปะดังนั้นพื้นที่ของเซต A ตรงนี้มันจะเท่ากับ x บวก y ไป ในขณะเดียวกัน วงกลม B พื้นที่ของวงกลม B ตรงนี้ก็จะเท่ากับ y บวก z ไป y บวก z โอเคนะแล้วก็อันสุดท้าย A intersect B A intersect B ก็คือไอ้เขียวๆตรงกลางตรงนี้เนาะพื้นที่ของตรงนี้มันก็จะเท่ากับ y เฉยๆโอเคซึ่งถ้าสังเกตดูนะครับ x บวก y บวก z มันก็จะเท่ากับผมเอา2ตัวนี้มาบวกกัน แล้วก็ลบด้วย y พอดี2อันนี้บวกกันก็จะกลายเป็น x บวก y บวก y บวก z ก็จะเป็น x บวก 2y บวก z เนาะเอา y เอาลบออกไปตัวหนึ่งก็จะเป็น x บวก y บวก z เท่ากับทางซ้ายมือตรงนี้พอดีก็เป็นอีกแบบหนึ่งในการอธิบายที่มาของสูตรนี้นะครับก็เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีใช้ในตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับไอ้ตัวอย่างแรกนี้นะครับข้อ A บอกว่ามีนักเรียนที่สมัครสอบ Pre-Ad วิชาคณิตศาสตร์เนี่ย200 คน วิชาภาษาอังกฤษ 100 คน และทีนี้ถ้ามีนักเรียน 50 คนเนี่ยที่สมัครสอบทั้งคณิตศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษ โจทย์ถามว่ามีนักเรียนที่สมัครสอบ Pre-Ad เนี่ยทั้งหมดรวมกี่คน ข้อ B บอกว่าถ้าจำนวนสมาชิกของเซต A เนี่ยเป็น 200 จำนวนสมาชิกของเซต B เป็น 101 และจำนวนสมาชิกของเซต A intersect B เนี่ยเป็น 50 โจทย์ถามว่าจำนวนสมาชิกของเซต A union B เนี่ยเป็นเท่าไหร่ เริ่มมาเดี๋ยวเรามาดูอย่างนี้กันก่อนนะครับ ถ้ามีใครมาบอกเราว่ามีนักเรียนที่สมัคร Pre-Ad คณิตเนี่ย200 คน แล้วก็อังกฤษ 100 คน ถ้าสมมติว่าผมรู้แค่บรรทัดแรกตรงนี้นะ แล้วก็ถามเราว่ามีคนมาสมัคร Pre-Ad เนี่ยกี่คน ผมก็น่าจะเอามาบวกกัน ดื้อๆเลยถูกปะมีคนมาสมัครคณิต 200 คน แล้วก็อังกฤษ 100 คน แปลว่าก็น่าจะมีคนมาสมัครสอบรวมกัน ก็เป็น 200บวก100 ได้ 300 คนนี่นา แต่ทีนี้ถ้าผมมีข้อมูลเพิ่มมาว่า เฮ้ย แต่ที่จริงแล้วอ่ะ มันจะมีบางคนอยู่นะที่เขาสมัครทั้ง 2 วิชา มี 50 คนตรงเนี้ยที่เขาสมัครอังกฤษด้วยแล้วก็สมัครเลขด้วย ถ้างั้นถามว่าคนที่มาสมัคร pre-ad รวมจริง ๆ แล้วเนี่ยมันควรจะมีกี่คน ทีนี้ไอ้ 50 คนที่มันสมัคร 2 วิชาร่วมกันตรงเนี้ยผมเอาไปลบจากเลขที่คิดออกมาทีแรกได้นะครับ ก็คือมีคนสอบคณิตอยู่ 200 ใช่ปะแล้วก็มีคนสอบอังกฤษอยู่ 101 เมื่อกี้เราเอามาบวกกัน แต่ว่ามันมีอยู่ 50 คนที่เขาสมัครทั้ง 2 วิชาผมต้องเอา 50 ตรงนี้เอามาลบออกไป ผมจะได้ว่าคนที่สมัคร pre-ad รวมทั้งสิ้นจริง ๆ แล้วก็จะมีตรงนี้ 300 ลบไป 50 ก็จะเหลือ 250 คน เป็นคำตอบของข้อนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อ B ต่อ ข้อ B บอกว่ามีเซต A และ B จำนวนสมาชิกของเซต A มี 200จำนวนสมาชิกของเซต B มี 100 แล้วก็จำนวนสมาชิกของ A intersect B เนี่ยมี 50 ถ้าอ่านโจทย์ดีๆนะ ไอ้ข้อ A กับข้อ B อันเนี้ยผมไว้ด้วยกันเพราะจริงๆแล้วมันเป็นข้อเดียวกันนะครับ ก็คือว่าถ้าผมมองว่าเซต A คือเซตของคนที่มาสมัครสอบคณิตศาสตร์ ก็จะได้ว่าจำนวนสมาชิกของเซต A มี 200 คนเนาะผมมองว่าเซต B คือเซตของคนที่มาสมัครสอบภาษาอังกฤษ ผมก็จะได้ว่าตรงนี้เนาะจำนวนสมาชิกของเซต B จำนวนของคนที่มาสมัครสอบภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมี 100 คน แล้ว A intersect B ล่ะ A intersect B ความหมายของการ intersect เนี่ยคือของที่มันอยู่ร่วมกันถูกปะดังนั้นความหมายของ A intersect B ก็คือคนที่สมัครทั้ง 2 วิชาทั้งเลขและก็ทั้งอังกฤษ ผมจะได้ว่าการที่จำนวนสมาชิกของ A intersect B เป็น 50 เนี่ยความหมายของมันก็คือว่ามีคนอยู่ 50 คนที่มาสมัครสอบเลขด้วยแล้วก็อังกฤษด้วยมีคนอยู่ 50 คนที่มาสมัครสอบทั้ง 2 วิชา แล้วก็ผมอยากจะรู้ว่ามีคนที่สมัคร pre-ad เนี่ยรวมทั้งสิ้นกี่คน ก็คือผมอยากจะรู้ว่าจำนวนสมาชิกของ A union B คนที่สมัครสอบเลขหรืออังกฤษอย่างใดอย่างหนึ่ง คนที่สมัครสอบ A union A คนที่สมัครสอบ pre-ad เนี่ยมีทั้งหมดกี่คน ตรงนี้หลังจากที่ผมแปลงปัญหาจริงๆถ้าคิดเป็นปัญหาแบบชาวโลกคิดแบบบ้านๆก็ไม่ยากเนาะถ้าผมแปลงปัญหามาเป็นเซตก็ยังคิดไม่ยากอีกอยู่ดีเหมือนกัน ตรงเนี้ยผมสามารถใช้สูตรแล้วก็คิดออกคำตอบออกมาได้เลยนะครับจำนวนสมาชิกของ A union B ใช้สูตรเลยนะ มันก็จะออกมาเป็นจำนวนสมาชิกของ A บวกจำนวนสมาชิกของ B แล้วก็ลบด้วยจำนวนสมาชิกของ A intersect B เย่และที่เหลือก็แทนค่าเฉยๆแล้วจำนวนสมาชิกของ A ก็เป็น 200จำนวนสมาชิกของ B ก็เป็น 101จำนวนสมาชิกของ A intersect B ก็เป็น 50 ตรงนี้ไป ตรงนี้บวกกันก็เป็น 300ลบ50 ก็เหลือ 250 สังเกตนะครับว่าตรงที่เราคิดเลขสีแดงกับสีน้ำเงินตรงนี้เป็นเลขล็อตเดียวกันมาเป๊ะๆเลยนะครับ ข้อ A กับข้อ B ตรงนี้ความหมายเหมือนกันทุกประการ แค่อันนึงเป็นบริบทมาแค่นั้นเอง แล้วก็อันนึงเป็นเขียนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์มา ทีนี้ก่อนจะจบข้อนี้เดี๋ยวผมอธิบายด้วยแผนภาพเวนให้ดูด้วยละกันนะครับ ถ้าผมจะวาดเซต A เซต B อันนี้เป็นแผนภาพเวนนะ มันจะได้เป็นแบบนี้มา ใช้สีแดงแล้วกัน ก็คือเซต A เป็นเซตของคนที่สมัครสอบคณิตศาสตร์ แล้วก็เซต B เป็นเซตของคนที่สมัครสอบภาษาอังกฤษ นี่ถูกไหม แล้วก็ในเซต A กับเซต B อันเนี้ยมันมีสมาชิกร่วมกันอยู่สมาชิกร่วมกันตรงนี้ คือคนที่สมัครสอบทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์ ผมจะได้ว่าคนที่สมัครสอบทั้งอังกฤษและคณิตศาสตร์ สมาชิกของ A Union A intersect B ตรงนี้ก็จะมี 50 คน ได้ว่าตรงกลางตรงนี้สมาชิกที่ A กับ B มีร่วมกันอยู่ตรงนี้มี 50 คน แต่ทีนี้ผมรู้ว่ามีคนมาสมัครสอบคณิตศาสตร์เนี่ย200 คนจำนวนสมาชิกของเซต A มี 200 คน ในวงกลม A ตรงเนี้ย มันจะต้องมีทั้งหมด 200 คนนี่นา แต่ว่าไอ้ตรงกลางอันนี้มันกินไป 50 คนแล้วแปลว่าในวงพระจันทร์ตรงนี้นะ ที่มันเหลืออยู่ที่สมัครสอบเลขอย่างเดียวไม่ได้สอบอังกฤษด้วยเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 150 คน ถูกปะให้มันรวมกันทั้งวงได้ 200 เนาะ ในขณะเดียวกันถ้าผมดูเซต B ถูกปะเซต B คนที่มาสมัครภาษาอังกฤษ เรามีอยู่ 100 คน ใน 100 คนเนี่ยมีอยู่ 50 คนที่สมัครสอบเลขด้วย ดังนั้นก็จะเหลืออยู่ตรงเนี้ยในพระจันทร์เสี้ยวฝั่งนี้นะ เหลืออีก 50 คนถูกปะที่สมัครสอบอังกฤษอย่างเดียวไม่ได้สมัครสอบเลขด้วย ผมก็เลยจะได้ว่า <coughs> จำนวนนักเรียนที่มาสมัครสอบ Pre-Ad ก็จะเป็นเลข 3 ตัวตรงนี้มาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็น 150 บวก 50 แล้วก็บวก 50 ตรงนี้บวกกันก็จะได้ออกมาเป็น 250 เนาะ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการใช้แผนภาพเวนเนี่ยเพื่อให้ได้คำตอบเดียวกันออกมานะครับ